ทุกคนสวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนนะคะ วันนี้ก็จะมาทำยำขนมจีนปลาร้านะคะพอดีเพิ่งได้ขนมจีนมานะคะ แต่มันไม่ใช่ขนมจีนทางบ้านเรานะคะ เป็นคล้ายๆของญี่ปุ่นนะคะ ก็มันก็พอแทนกันได้นะคะ แต่ว่ามันก็อร่อยสู้ของบ้านเราไม่ได้นะคะ ก็มันมีขนมจีนนะคะที่ต้มแล้วนะคะ ที่รินน้ำออกแล้วเนาะ เดี๋ยววันก็จะใส่ ถั่วนะคะ วันหั่นถั่วนะคะ หั่นถั่วกับหั่น ต้นหอมนะคะ แล้วก็มีหอมแดงนะคะ ที่วันจะใส่ไปนะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ ก็ไม่ได้กินขนมจีนนานนะคะ วันก็ <laughs> เพิ่งจะได้ก็หิวก็เลยทำมันนี้เลยนะคะ แล้วก็ อย่างนี้นะคะ ใส่ถั่วไปนะคะ แล้วก็มีต้นหอมผสมไปด้วยนะคะ แล้วก็ หอมแดงนะคะ ใส่ไปนะคะ หอมแดงนี่ก็จะช่วยในการเป็นหวัดนะคะ กินหอมแดงได้จะดีมากเลยนะคะแล้วก็มีต้นผักชีฝรั่งนะคะ ที่วันหั่นไปด้วยนะคะ จริงๆถ้ามี พริกไทยสดเนาะ พริกขี้หนูสดหั่นหั่นไปจะอร่อยมากเลยนะคะ เวลาทำยำขนมจีนนะคะ คนที่มีปลาทูอะไรก็ใส่ไปได้นะคะ แต่วันไม่มีอะไรเลยนะคะ มีเท่านี้นะคะ ก็เลยใส่ไปเท่านี้นะคะ ก็ จะประมาณนี้นะคะ แล้วมันก็จะใส่ พริกผงนะคะ เพราะว่ามันไม่มีพริกสดเหมือนบ้านเราเนาะ วันก็จะ ใส่เป็นพริกผงนะคะ ก็ไม่ค่อยเผ็ดนะคะ ก็จะมีประมาณนี้นะคะ มันก็ใส่เท่าที่มีนะคะ ก็ทุกคนคงยำขนมจีนเป็นนะเนาะ ทางบ้านเราเป็นอยู่แล้วเนี่ยค่ะ พริกผงก็จะใส่ประมาณนี้นะคะ ใส่ไปไม่เยอะ มันไม่ค่อยเผ็ดนะคะ ที่เราวันได้มาจากร้านเอเชียตั้งนานแล้วนะคะ พริกผงอันนี้นะคะ ก็จะใส่นะ คนที่ชอบ ชูรสก็ใส่ได้นะคะ ใส่น้ำตาลไปนิดนึงก็ดีนะคะ วันใส่ ชูรสไปนิดนึงนะคะ แล้วก็ วันจะใส่น้ำปลานะคะ น้ำปลาเหยาะไปนะคะ คือยำขนมจีนเนี่ยเนาะ คนส่วนใหญ่เขาจะใส่ปลาร้ามันจะอร่อยนะคะ วันก็จะใส่ปลาร้าด้วยนะคะ ยี่ห้อไหนก็ได้เนาะ ปลาร้าใส่ไปเลยนะคะ แล้วก็มันก็ จะบีบมะนาวนะคะ จะได้ออกรสแบบ แซ่บๆหน่อยนิดนึงนะคะ แต่เสียดายนะมันไม่มีพริกสดแบบบ้านเราอะพริกขี้หนูอะหั่นนะคะ พริกขี้หนูหั่นฝอยไปนะจะอร่อยมากเลยนะ ปีนี้วันว่าจะปลูกพริกแต่วันไม่แน่ใจว่ามีเม็ดพริกหรือเปล่านะคะ ก็ ว่าจะนะคะ โครงการมันก็คือจะปลูกผักหน้าร้อนนะคะ ก็บีบมะนาวไปเยอะๆนะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ ก็ คือมันจะอร่อยก็ตรงที่ปลาร้าเนาะ ปลาร้าเราแบบ มีปลาร้าน่ะ อีสานบ้านเราเนาะมันจะอร่อยค่ะ แล้วก็ขยำไปประมาณนี้นะคะ ยำขนมจีนหลายๆคนก็จะแบบ ชอบกินเนาะมัน แก้ หลายๆอย่างคือแก้แบบว่า แก้เลี่ยนแก้อะไรอย่างเงี้ยนะคะกินอาหารคนที่อยู่เมืองนอกนะกินอาหารฝรั่งมากๆมันก็ไม่ค่อยได้นะ จริงๆวันก็ชินกินอาหารทางฝั่งนี้แล้วนะคะไม่ค่อยอะไรมากแต่บางทีเราก็ยังอยากกินอาหารแบบบ้านเราเนาะแบบแซ่บๆนะคะ นี่ค่ะก็ขยำไปแบบนี้นะคะคนที่ ยำขนมจีนเป็นนะ คือทำอาหารเป็นก็จะจะรู้ว่าจะประมาณนี้นะคะ พูดไปก็กลืนน้ำลาย <laughs> ค่ะวันก็จะทำประมาณนี้นะคะก็พอแก้ขัดไปนะคะวันนี้ <laughs> วันนี้อากาศหนาวนะคะที่นี่อากาศ หิมะตกนะคะ หิมะจะตกวันนี้แล้วก็พรุ่งนี้ทั้งวันนะคะ อืม ก็จะประมาณนี้ค่ะก็เสร็จชิมแล้วก็รสชาติโอเคนะคะ ก็ตักใส่จานเทใส่จานเลยค่ะ ขนมจีนยี่ห้อนี้ก็พอใช้ได้นะคะไม่ไม่เหมือนไม่เหมือนกับของไทยเราหรืออาหารขนมจีนไทยเราเนาะแต่ว่า มันก็โอเคอยู่ค่ะแก้ขัดไป มันก็จะเทใส่จานนะคะ หน้าตาใช้ได้อยู่นะคะรสชาติก็โอเคอยู่นะคะ เนี่ยค่ะประมาณนี้ ก็วันนี้มันก็มาทำขนมจีนปลาร้านะคะ <laughs> ชามใหญ่มากวันนี้นะคะก็ เดี๋ยวเราจะไปกินกันนะคะ ก็วันจะ ทำชามประมาณนี้นะคะหิวอะเนาะค่อนข้างจะกินคนเดียวด้วยค่อนข้างจะชามใหญ่ด้วยนะคะ ก็ทำเสร็จเดี๋ยววันจะไปชิมแล้วก็คุยกันเล่นๆนะคะ ก็จะ หน้าตาใช้ได้อยู่นะ อร่อยนะเดี๋ยวเรา ไปกินกันนะคะว่าจะอร่อยไหมนะคะ จะประมาณนี้นะคะกินกับผักสลัดนะ คิดถึงส้มตำอ่ะไม่ได้กินส้มตำนานแล้วอ่ะ โอเคค่ะเดี๋ยวเราไปกินกันเลยนะคะเดี๋ยวไปนั่งคุยกันดีกว่าค่ะ โอเคค่ะเดี๋ยวเราไปคุยกันและกินไปด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็ <laughs> ทำยำขนมจีนนะคะ แล้วก็มานั่งกินนะคะ โอ้ย ไม่ได้ทำคลิปแบบ หลายวันเหมือนกันนะคะ ไม่ค่อยได้ลงคลิปเลยค่ะช่วงนี้ งานยุ่งกลับมาเหนื่อยแล้วก็ ทำอะไรที่ในบ้านนะคะ แล้วก็จัดจุดบ้านอะไรเงี้ยนะคะ ยังไม่เสร็จเลย <laughs> จะจะเข้าเดือนที่สองแล้วนะคะ ค่อนข้างจะใช้เวลานาน ก็ยังทำอยู่เรื่อยๆนะคะ ช่วงนี้อากาศก็แบบว่า หิมะตกนะคะ อืม ขนมจีนนะคะ วันรอขนมจีนมาแบบ นานมากนะคะ แล้วก็ไม่ได้สั่งเลยตั้งแต่ อยู่บ้านหลังเก่านะคะ เพิ่งสั่ง บอกให้แฟนสั่งมาให้ วันไหนอ่ะ อาทิตย์ที่แล้วนะคะ เพิ่งมานะคะ แต่ว่าไม่ใช่ขนมจีนแบบว่า แบบบ้านเรานะ เป็นขนมจีนที่ทาง เหมือนของญี่ปุ่นนะคะ ขนมจีนที่แบบญี่ปุ่นที่เขาทำ แบบมันก็พอใช้ได้นะ วันก็กินนี่ไปก่อน อร่อยเหมือนกัน อืม อร่อยค่ะ เนื้อมันจะไม่ใช่แบบ ของบ้านเราแต่ว่ามันก็ใช้ได้อยู่นะคะ หิวมากเลยอ่ะ กินคนเดียวค่ะ ชามใหญ่เหมือนกันนะ อืม ช่วงนี้นะคะก็ เนาะ โรคอะไรก็เยอะ ช่วงนี้นะคะ อเมริกาแบบ อากาศหนาวนะ ที่รัฐที่มันอยู่ก็หิมะตกนะคะ แล้วคืนนี้หิมะก็จะตกอีกนะคะ จนถึงพรุ่งนี้ทั้งวันนะคะ แฟนวันเลิกงาน อ่า ไม่ใช่เลิกงาน อ่า ไปรับวันบ่ายสาม แล้วก็เขาก็พักประมาณหนึ่งชั่วโมงใช่ไหม ก็แบบกลับไปทำงานต่อนะคะ ส่วนมันก็อยู่บ้าน ก็ทำโน่นทำนี่นะคะ แล้วก็ หิวไปอาบน้ำ แล้วก็มาทำ อ่า ยำขนมจีนกินนะคะ อู้ ไม่ได้กินนานแล้วอ่ะ อืม เดี๋ยวนี้ ตอนนี้โควิดสายพันธุ์ใหม่เนาะ ก็ เข้ามาอเมริกาแบบ คนติดก็เยอะนะคะ แถวแคลิฟอร์เนีย โคโลราโด อะไรเงี้ยนะคะ ก็เริ่มเข้ามาเรื่อยๆนะคะ กลัวนะขนาดฉีดวัคซีนเข็มแรกเนาะ ก็ยังกลัวอยู่นะคะ กลัวแพ้กลัวอะไรอย่างเงี้ย แต่ แต่ไม่แพ้ค่ะ ไอ้ เข็มแรกไม่แพ้ แต่ต้องดูเข็มที่สองอีกนะ อืม อร่อยอยู่นะ ทำเสร็จก็ มากิน <laughs> คุย อืม ดูข่าวตอนนี้ก็อู้ ไม่รู้อะไรจะเกิดขึ้นมันเนาะ อเมริกา <coughs> ได้ประธานาธิบดีคนใหม่นะคะ ก็เป็นความหวังของหลายๆคนเนาะ เอ่อ ไบเดนก็น่าจะดีอยู่นะคะ น่าจะเป็น ภาพลักษณ์เขาค่อนข้างจะโอเคนะคะ ปากเขา น่าจะโอเคกว่านะคะ ก็ <laughs> หวังว่าจะมีอะไรดีๆขึ้นเนาะ ว่าไม่เผ็ดก็เผ็ดอยู่นะเนี่ย อืม อืม ชามเริ่มเลย เพิ่งอาบน้ำเสร็จมันว่ากินเสร็จมันจะ ไป เอ่องีบสักหน่อยนะคะ มันง่วงมากเลยตื่นตั้งแต่ตีห้าตีห้ายี่สิบนะ ตื่นเต้นนะถ้าหน้าหน้าร้อนเข้ามา มันจะได้ปลูกผักเนาะ คือ ไปซื้อผักตอนนี้ก็ มันไม่ใช่มันแพงเลยหรอก มันโควิดด้วยนะคะ มันนานๆไปทีนะคะ โอเคค่ะทุกคนเดี๋ยววันไปกินขนมจีนที่วันยำนะคะ ให้หมดนะคะ เอ่อ เดี๋ยวค่อยเจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรค่ะ ก็มาทำยำขนมจีนแล้วก็นั่งคุยนิดๆหน่อยๆนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ คลิปนี้ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณที่รับชมคลิปนะคะ บ๊ายบายค่ะ